สวัสดีครับ ผมนาย Satana Sapphol วันนี้จะมานำเสนอ Google Maps ด้านกราฟิกและมันติมีเดียทำให้การเดินทางสะดวกสบายขึ้น การทำงานของ Google Maps หากพูดถึงการทำงานของ Google Maps แบบสั้นๆ ในด้านระบุตำแหน่งบนแผนที่และนำทางระบบของ Google Maps จะใช้วิธีวิเคราะห์ตำแหน่งปัจจุบันของผู้ใช้ผ่านระบบเครือข่ายที่ผู้ใช้กำลังใช้งานอยู่เช่น ผู้ให้บริการเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ตำแหน่งดาวเทียม เสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ไร้สาย เมื่อผู้ใช้งานเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตบ้านหรือ Wi-Fi ตามสถานที่ต่างๆ อุปกรณ์จะสามารถระบุได้ว่าผู้ใช้งานใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ในพื้นที่ใด ส่วนระบบ GPS จะเป็นระบบรับสัญญาณจากดาวเทียมที่โคจรอยู่รอบโลก อาจจะใช้ดาวเทียมถึง 3 ตัวในการยืนยันตำแหน่ง ถึงแม้ตัวใดตัวหนึ่งจะใช้การไม่ได้ ดาวเทียมดวงที่เหลือก็สามารถระบุตำแหน่งได้อยู่ดี และเพื่อความแม่นยำระบบ GPS อาจจะใช้จับตำแหน่งร่วมกับสัญญาณโทรศัพท์มือถือ เพื่อเพิ่มความแม่นยำของตำแหน่งผู้ใช้งานอีกด้วย ข้อดีของ Google Maps 1. สามารถค้นหาสถานที่ต่างๆ ได้ง่ายและสะดวก 2. สามารถค้นหาชื่อถนนและสี่แยกได้ 3. สามารถค้นหาร้านอาหารในพื้นที่ได้ 4. สามารถที่จะประชาสัมพันธ์ประกอบการทางธุรกิจได้ 5. สามารถย่อหรือขยายแผนที่ทั่วโลกให้เล็กลงได้ 6. สามารถวางเส้นทางแผนที่การเดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆได้ 7. สามารถใช้งานด้านระบาดวิทยาในการค้นหาแหล่งแพร่เชื้อ 8. สามารถทำแผนที่หรือเส้นทางไปบ้านของตนเองได้ 9. สามารถดูและมองเห็นแผนที่ต่างๆทั่วโลกได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว Google Maps ดีกว่าโปรแกรมที่อยู่บน PC อย่างไร 1. ไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดใดๆเหมือน Google Earth เพราะสามารถเรียกดูและใช้บริการ Google Maps ได้จากเบราว์เซอร์ทั่วไป 2. สามารถใช้บริการ Google Maps ได้จากทาง PDA iPhone หรือทางโทรศัพท์มือถือทุกรุ่นที่สนับสนุน 3. เป็นบริการฟรีที่สามารถใช้บริการได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ 4. สามารถเอาไอคอนมาวางตามจุดต่างๆได้ เช่นเดียวกับ Google Earth โดยจะมีสัญลักษณ์แทนสถานที่ต่างๆ เช่น โรงพยาบาล ปั๊มน้ำมัน โรงเรียน วัด ตึก 5. สามารถค้นหาเส้นทางในการเดินทางโดยระบุจุดเริ่มต้นและจุดหมายปลายทางได้ ขอบคุณการนำเสนอครับ